สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับ My name is Tim อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีแป้ง ไข่ เนย นม น้ำนะคะ
อ๋อ
สัดส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่นะคะแป้ง
หอมไหม
หอมมากเลย ว้าว ไม่ต้องไม่ต้องบอกเลย
เนยนะคะ
แล้วก็นมค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ
โอเค
คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หรือถ้าใครมีเครื่องปั่นก็เอาเครื่องปั่นตีก็ได้นะคะ นี่ไม่มี ตอนนี้เราก็พักแป้งไว้สองชั่วโมงนะคะ เราก็ระหว่างนั้นเราก็ไปว่ายน้ำนะคะเลยต้องใส่ชุดว่ายน้ำทำ มันไม่ใช่ออนเซ็นอะ บอก บอกแล้ว ใกล้ใกล้กว่านี้ก็ได้นะ
เก็บได้ละเร็วจัง
ผ่านไปสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ให้แป้งเสร็จตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะลงกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เขาบอกในฉลากเขาบอกว่า หลีกเลี่ยงใช้ไฟอ่อนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเลย
โอ้ เข้าไปเลยไหมล่ะ อาจจะเละเทะนิดนึงนะคะทุกคน
นี่ไงอันแรกฟองอากาศมาละเดี๋ยวเราต้องกลับเขา
เดี๋ยวเราค่อยตัด โดนกระทะอย่างเดียว โอ๊ยพอพอ
ว้าว
ค่อยค่อยได้นะ มือโปรแล้วนะคะตอนนี้ หรือเปล่า
ว้าว โอ้ยโอ้ยโดนอีกชิ้นหนึ่ง โอ้ อ่ะอันนี้เป็นฟองอากาศละ อันไหนเป็นฟองอากาศเราค่อยๆกลับเขา
เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อกี้อีกใช่ไหม
อันนี้สวยสุด
ขอเอาไปวางในจานเอง
ต้องให้ดูที่เหลือ
ไม่สวยแต่อร่อยนะจ๊ะ มันก็ต้องลองผิดลองถูกป่ะนะ
สวยงาม สวยงามหนึ่งชิ้น ฟินไหม
น่ะ
งาม อืม พอ
อ๋อพ่อ
อืม